น้ำเสาวรสนะคะ ทำกันสดๆเลยแล้วมานั่งเปิดคลิปอยู่ ที่ต้นเสาวรสเลยนะคะนี่ โอ้โห ดูสิคะ ลูกๆก็มา แจมมาจอยกัน <laughs> มาเลยค่ะ มาชมกันเลยค่ะ นี่คือลูกเสาวรสที่สุกแล้วนะคะ นี่ก็คือซุ้มเสาวรสของเรานะคะเพื่อนๆจ้า สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ มาค่ะ แล้วก็ ลูกเสาวรสก็ล้างเรียบร้อยเลยนะคะ แต่เรามีสีม่วงอยู่แค่ลูกเดียว นอกนั้น สีเขียว สีเหลืองนะคะ ผ่าเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาออก พอทำน้ำลายไหลจวกเลยได้กิน อุ้ย ของเรามีทั้ง ลูกใหญ่ลูกเล็กนะคะ มันเป็นเพิ่งเป็นปีแรก แรกๆเราก็ทดสอบกินก่อนนะคะ กินสดๆเป็นลูกๆไป ตามที่รู้กันนะคะ เสาวรสนี่ก็คือ ผลไม้ที่มี วิตามินซีสูง สูงกว่าผลไม้ชนิดอื่นนะคะ เราก็จะทำแบบสดเลยนะคะ เราไม่ต้ม เราไม่ปั่น เพราะถ้าเราต้มนะ วิตามินซีมันก็จะหายไปนะคะ ไม่ได้หายหมดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามันหายไปในกับกับความร้อนนะคะ ที่เราต้ม เพื่อนแต่จะพูดไม่ได้ซะแล้วเนี่ย น้ำลายไหล ลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะ เรา ปลูกเองนะคะ เสาวรสเราเราก็เพิ่งหัดปลูกเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ได้ผลเกินคาด แล้วชิมแล้วก็ชอบชอบใจในรสชาติของเขานะคะ ลองดูสีม่วงสิ สีม่วงมันเป็นแล้วค่ะสองลูกแต่ว่าลูกนั้นเราก็กินไปแล้ว ร่อนเลยค่ะสีม่วงร่อนเลย พันธุ์เขาก็มีขายตามร้าน ร้านต้นไม้ทั่วไปนะคะ ร้านที่เขาขายพันไม้นะคะ เขามีทั้งสีม่วงสีเขียวนะคะ แต่เห็นไหมคะบอกว่าสีม่วงก็จะรสหวาน กว่าสีเขียวนะคะเพื่อนๆ สีเขียวนี้พอสุกแล้วเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ เพื่อนๆจ๋าเสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้นี่นะคะ เนื้อกับ น้ำกับ เม็ดมันนี่ค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะ มากรองนะคะเพื่อนๆมาชมด้วยกันเลยนะคะ ให้ชมเปลือกมันหน่อยนะคะเนี่ยเปลือกมันก็เต็ม กะละมังเลย ตอนนี้เราจะมา ทำน้ำเชื่อมไว้รอนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็น้ำสะอาดใส่เลย หม้อใหญ่ต้มเลยค่ะกลัวมันจะ ล้น ขวดนี่ลืมดูว่ามันบรรจุ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ลิตรครึ่งค่ะ สองขวดก็เป็นสามลิตรนะคะ สามลิตร น้ำสะอาดสามลิตร แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทราย ใส่หวานมากหวานน้อยแล้วแต่เราเลยนะคะน้ำตาลทรายนี่ค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งกิโล ชั่งไว้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆจ๋า น้ำตาลทรายเสร็จ ก็เดี๋ยวเกลือ เกลือก็ใส่ สองช้อนชานะคะเพื่อนๆ แล้วก็คนให้ น้ำตาลแล้วก็เกลือละลายนะคะเพื่อนๆจ๋า เสร็จแล้วเราก็หากระชอนมันนะคะ เทแล้วก็บี้บี้ให้ เนื้อมันลงไปนะคะเพื่อนๆ เราไม่ปั่นนะคะ เพราะว่าถ้าปั่นแล้วมันจะมีเม็ดที่ที่เขาแตกนะคะเพื่อนๆจ้ะ แล้วก็บี้บี้เลย แล้วก็น้ำเชื่อมที่เราทำไว้นี่ค่ะใส่นะคะ เพื่อนๆชมน้ำที่มันเขาไหลลงนะคะนี่ สีก็จะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ น้ำนี่ก็คือน้ำเชื่อมที่เรา ต้มไว้นะคะเพื่อนๆให้มัน อุ่นๆนะคะไม่ถึงขั้นร้อนนะคะเพื่อนๆจ้ะน้ำเชื่อมหมดแล้วค่ะ นี่นะคะเราก็ บีบเอาจนเนื้อหมดนะคะเพื่อนๆ เหลือแต่เม็ดมันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเหลือเม็ดประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็ได้หม้อหนึ่ง นะคะ น้ำสีสันสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เราก็จะตักใส่แก้วนะคะให้เพื่อนๆได้ ข้อควรระวัง อย่าดื่มเยอะเกินไปนะคะ มันจะจุดๆมาค่ะ มาดื่มน้ำเสาวรสสดๆด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า อืม คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะพบกันในคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ